ตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ยดาวพุธจะเดินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายนเข้าสู่ราศีเมถุน นะฮะในมุมตีโกณต่อดวงชะตาจะมีคนรู้จักคุณกว้างขึ้น นะฮะช่วงนี้ให้ใช้ชื่อเสียงหรือเครดิตของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์ จะมีคนให้การยอมรับนับถือเชื่อถือคุณเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากดาวสุภะมันแปลว่าชื่อเสียงความเจริญ นะฮะการพูดถึงนะในแง่ดีๆนะฮะจะเกิดขึ้นในดวงชะตา ใช้ชื่อเสียงหรือเครดิตความน่าเชื่อถือของคุณให้เป็นประโยชน์ต่องานนะให้มากนะจะดีอันนี้เป็นแนวทาง ท่านใดที่ทำงานด้านสื่อสารติดต่อด้านต่างการต่างประเทศเป็นโฆษก นะพิธีกรนะฮะหรือเป็นนักพูดนะฮะ ตรงเนี้ยจะดีเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ ใครเป็นนักขายอย่างเงี้ยนะนายหน้าตัวกลางตัวแทนต่างๆเกิดความเจริญเกิดความเชื่อดีโชคดีเกิดขึ้นมีคนรู้จักคุณกว้างขึ้นด้วยนะฮะ จะมีความสำเร็จในการดำเนินการเกี่ยวกับเอกสาร หรือใบอนุญาตนะฮะใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับเอกสารเนี่ยนะฮะจะมีความสำเร็จ เนื่องจากดาวพุธเนี่ย นะฮะเป็นดาวเอกสารนะดาวติดต่อดาวสื่อสาร นะฮะแล้วก็ มันจะมี ในวันที่ สิบถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยพุธอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเข้าเรือนการงานด้วยนะฮะก็แสดงว่านะฮะงานใดๆที่มีการสื่อสารติดต่อตัวขาย นะตัวกลางตัวแทนต่างๆเกิดความโชคดีมีความสำเร็จมากนะ ทีนี้เนี่ยในช่วงที่พุธอยู่ตรงนี้เนี่ย ดาวประจำตัวก็จะมาร่วมพุธด้วยตั้งแต่วันที่สิบสี่มิถุนายน นะฮะ ก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะฮะ ช่วงนี้เนี่ยคุณทำอะไรต่างๆจะราบเรียบขึ้นจะคล่องตัวขึ้น นะครับ นะเพราะว่าดาวคู่ธาตุน้ำควงคู่กันในจุดสุภะ ช่วงนี้คุณสามารถสร้างผลงานสร้างสรรค์งานชิ้นใหญ่ๆได้หลังวันที่สิบสี่ นะฮะก็จะมีความโชคดีเกิดขึ้นบางท่านได้ไปทำบุญบางท่านได้ไปต่างประเทศได้เดินทางไกลนะ เนี่ยหลังวันที่สิบสี่ไปเนี่ย ใครที่รอทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับต่างประเทศทุกทุกทุกชนิดเลยนะจะมีความโชคดีหลังวันที่สิบไปด้วย เพราะว่าดาวพุธจะเดินเป็นเกษตรในจุดสุภะ นะการทำบุญช่วงนี้ขึ้นการทำคุณงามความดีต่างๆขึ้นด้วยนะนะครับ ทีนี้เนี่ยมันยังมีดาวอังคารเนี่ยโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ไปจนถึงประมาณวันที่สิบสามกรกฎาคม ก่อนจะเดินเป็นราชาโชคในวันที่สิบสามกรกฎาคม มีโอกาสมีเงินก้อนผ่านเข้ามือมา ก่อนวันที่สิบสามกรกฎาคมเนี่ยนับจากวันที่สิบมิถุนาไปเนี่ยนะครับ นะก็มีโอกาสดีๆนะฮะในเรื่องของการเงิน เงินก็จะผ่านมือเข้ามาเลยก็ได้นะฮะบางท่านได้เงินจากต่างเพศ นะมันจะไปหนึ่งว่าในช่วง ที่พุธย้ายตรงเนี้ยพุธไปโยกหน้าเงินมันแปลว่าอาจจะต้องพูดมากขึ้นนะจะได้เงินนะถ้าเป็นแม่ค้าแม่ขายเนี่ยต้องพูดเยอะๆมากขึ้นนะฮะ ไลฟ์สดก็ไลฟ์มากขึ้นอะไรเงี้ยต้องพูดมากขึ้นเพราะดาวพุธเนี่ยนำหน้าดาวการเงินโยกหน้าดาวการเงินด้วย แล้วก็มันอาจจะแปลว่าคุณเนี่ย จะมีการแบ่งส่วนทางการเงินมีการปันส่วนทางการเงินนะฮะกับใครบางคน มีการสมมติมันจะแปลว่าอย่างนี้ก็ได้ จะมีการบริหารจัดการทางการเงินคือแบ่งเงินเป็นก้อนๆเวลามีเงินเข้ามาคุณอาจจะเก็บไว้ใช้จ่ายตรงนี้ตรงนั้นอะไรประมาณนั้นนะฮะ หรือมีการโยกเงินเข้าบัญชีนั้นบัญชีนี้คือเป็นการจัดส่วนแบ่งสรรปันส่วนเงินใช้คำนี้ก็ได้ บางท่านเนี้ยคือดวงแย่ๆหน่อยจะเสียเงินไปกับต่างเพศเลยถ้ารักชะตาแย่คือเงินมันจะไปเกี่ยวกับต่างเพศ นะฮะ ถึงขั้นดวงดีก็จะได้เงินก้อนจากต่างเพศ ถ้าดวงแย่ๆหน่อยดวงที่พื้นดวงไม่ค่อยดีอาจจะมีเรื่องให้เสียเงิน มีส่วนแบ่งทางการเงินก็ได้นะเสียเงินไปกับต่างเพศก็ได้ คือถ้ามีคู่ให้โฟกัสผลประโยชน์ทางการเงินร่วมกัน จะเกิดสิ่งดีๆบางท่านจะได้แบบมีคนมีขั้นมีตำแหน่งมาชอบนะครับคนโสดในช่วงนี้ มีคนมีเงินเข้ามาเป็นคนมีขั้นมีตำแหน่งมีเงิน เป็น คนที่มีทรัพย์สินเงินทองหรือว่าคุณกับต่างเพศจะมีแผนทางการเงินร่วมกัน บางท่านจะเสียเงินไปเพราะต่างเพศไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเล็กๆน้อยๆก็ได้ ในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่า ในดาวเนี่ยเหมาะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้าน นะฮะบางท่านได้นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านหรือมันแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านให้โชค นะเกิดขึ้นก็ได้ นำเอาเหมาะเอาของมงคลเข้าบ้านวัตถุมงคลสิ่งมงคลต่างๆเข้าบ้าน ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนอริอยู่จุดมรณะ ไปจนถึงเมษาปีหน้าโดยประมาณ ใครที่โสดเนี่ยผมแนะนำอย่าเพิ่งคบหา คุณจะตกเป็นผัวน้อยเมียน้อยเขาโดยไม่รู้ตัว เช่นเขาคุยกับคนอื่นอยู่แล้วอะไรประมาณนั้น นะฮะแล้วก็อีกมุมนึงเนี่ยอย่าไปหุ้นกับใคร ถ้าหุ้นเนี่ยต้องระวังเสียเปรียบถูกเอาเปรียบได้บ้าง นะฮะ แล้วก็มันจะมีมุมอีกอย่างหนึ่งว่าการคบหากับคนต่างชาติต่างถิ่นไกลบ้านเกิดจะดีกว่าคนอยู่ถิ่นเกิด ดาวสหชาติเป็นพินทุบาทเนี่ยมันแปลว่าเพื่อนบางคนต้องเลิกกันต้องห่างเหินกันไปต้องเลิกคบกันหรือต้องมีการทะเลาะกันอะไรประมาณนั้น นะแต่ว่า มันแปลว่าเพื่อนบางคนที่ดีๆต้องห่างหายออกไป ก็ได้นะฮะนับจากนี้ไปเนี่ย แต่ต้องบอกว่าน้ำหนักของดวงดาวเนี่ย กิจดาวกิจกรรมเนี่ยอยู่ในมุมที่เล็งดวงชะตาและไปอยู่ในมุมปัตตนิมันแปลว่างานที่ทำเป็นกลุ่มเป็นทีม กิจกรรมที่ทำร่วมกับต่างเพศหรือกิจกรรมที่ทำเป็นกลุ่มเป็นทีมก็ได้ เน้นผลสำเร็จเป็นทีมต่างๆมีความสำเร็จเป็นอย่างดี รายจ่ายจะค่อนข้างเยอะดาวเสาร์โยกหลังดาวการเงินนะฮะต้องระวังรายจ่ายต่างๆจะค่อนข้างเยอะนะเกิดขึ้นในดวงชะตาด้วย นะชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยแต่ว่ามันมีโอกาสมีเงินผ่านมือเข้ามาเพิ่มมาแน่นอนนะนะครับ นะก็หลักๆก็จะประมาณนี้บางคนที่มีบุตรบริวารอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจบุตรบริวารเจ็บป่วยหรือมีภาระเยอะกับบริวารเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ ในดวงดาวเนี่ยมันบอกมาแบบนั้น นะแต่ว่าเด่นๆแล้วเนี่ย ภาพรวมที่พุธมาอยู่ตรงนี้เนี่ย งานใดๆที่เป็นการพูดการสื่อสารการติดต่อการ present การขายเนี่ย งานด้านการสอนก็ได้การศาสนาการต่างประเทศอะไรแบบนี้จะดีมาก นะฮะใช้วาจาให้เป็นประโยชน์ดาววาจาอยู่ในจุดสุภะวาจาจะนำความรุ่งเรืองวาจาจะนำมิตรนำความเจริญนำบางสิ่งมาให้ พูดดีๆจะเป็นสิริมงคลมากในช่วงนี้ดาวมันให้คุณเบิ้ลสองเท่า ตั้งแต่วันที่สิบไปถึงยี่สิบเจ็ดมิถุนายน นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยดวง ของคุณนะก็ประมาณนี้สำหรับท่านใดนะอยากจะเช็คดวงส่วนตัวก็แนะนำดูกับลูกศิษย์ผมก็ทักไลน์ไปก็แล้วกันอันนี้ผมทายรวมๆดวงมันไม่เหมือนกันหรอก
นี่คือวิธีการเสริมดวงชะตาแบบโบราณกาลนะครับที่บรรดาเกจิอาจารย์พระโบราณอาจารย์ ท่านใช้เสริมดวงชะตานะครับแม้กระทั่งแม่ทัพนักรบนะครับท้าวพญาพ่อค้าในอดีตนะครับใช้เสริมดวงชะตาเป็น ยันโบราณนะครับเป็นอักขระยันโบราณที่ใช้พลิกดวงชะตานะครับเนื่องจากวิถีชีวิตมนุษย์เนี่ยมันมีช่วงที่ดวงขึ้นดวงตกนะครับคนเราจะ แก้ดวงไม่ได้นะครับเพราะเป็นอำนาจแห่งกรรมนะครับท่านก็เลยมีการใช้พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมาปกปักรักษาชะตาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านทรัพย์สินนะครับบางคนหาทรัพย์ได้น้อยมันก็ปรากฏในร่างชะตานะครับนะก็จะอุ้มชูให้ดีขึ้นนะครับบางคน หาทรัพย์ได้เยอะนะครับกับมีรายจ่ายมีเหตุให้ถูกโกงเก็บไว้ไม่อยู่นะครับตรงนี้ก็จะบรรเทาเบาบางนะครับนะหรือว่าบางคนเนี่ยมีเงินเยอะก็ถูกโจรกรรมเสียไปกับญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็นเป็นเหตุ อันตรายในด้านของทรัพย์สิน อาจจะเป็นภัยในเรื่องของร่างกายนะครับถูกทำร้ายนะเมื่อมีกรรมก็มีโอกาสที่จะถูกทำร้ายนะครับถูกลอบฆ่าลอบสังหารนะครับก็เกิดขึ้นได้นะครับนะบางคนเนี่ย ภัยในด้านของร่างกายเนี่ยบางคนก็เจ็บป่วยก็มีนะครับนะก็คือยันตรงนี้นะครับเป็นยันสายพุทธคุณนะครับใช้ปกปักรักษาดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นสภาวะทางจิตใจนะครับนะเมื่อท่านสวดมันก็จะเหมือนยาบำรุงจิตใจนะครับด้วยนะครับนั้นไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินร่างกายจิตใจนะครับหรือเรื่องใดๆนะครับยันนี้จะช่วยอุ้มชูอุดหนุนดวงชะตาของท่านนะครับยันนี้มีประสบการณ์บอกกล่าวรีวิวมาค่อนข้างเยอะนะครับนะอย่างล่าสุดเนี่ย เพิ่งได้ไปเมื่อเดือนกันยานี้เองนะครับนะเพิ่งได้ไปนะครับ ยันเนี้ยยันนวคุณตรงนี้นะครับ เป็นการรวมอักขระเก้ามหายันอันนี้แคปช็อตหน้าจอไว้นะครับนะเอามาให้ดูก็จะปิด มาข้อมูลเป็นความลับเสมอนะนะครับ ไม่ขอบอกชื่อท่านใดให้เปิดเผยชื่อจึงจะเปิดเผยได้นะครับตอนนี้รับงานรับเหมาก่อสร้าง นะครับเข้าเยอะมากคิวยาวถึงปีหกเจ็ดขอบพระคุณครับอาจารย์นะครับก็เพิ่งได้ยันไปเองนะ ได้ยันบอกรับของแล้วนะครับสอบถามอีกหน่อยสิ่งบูชาปฏิบัติอย่างไรบูชาทุกวันพระอันนี้แอดมินก็ตอบไปนะครับ นี่ก็ดูดวงด้วยนะนะครับ ในส่วนบางคนเนี่ยนะครับ ก็เงินล้านนะครับเข้าทันตาเห็นนะครับอันนี้ก็เพิ่งไม่กี่วันนี้เองนะนะครับ อันนี้เขาอยู่ต่างประเทศฝากบอกอาจารย์ด้วยนะคะมหัศจรรย์จริงๆสดๆตอนนี้รับเงินเสน่หาจากแม่บุญธรรมของเงินแกมาสองปีไม่ได้มาสดๆหนึ่งล้านบาทนะครับไม่ใช่ความฝันคือเรื่องจริงกราบขอบพระคุณอาจารย์ นะครับแล้วก็โชว์เงินหนึ่งล้านในบัญชีนะครับนะสดๆเลยนะครับ นะบางคนเนี่ย ก็มีเรื่องอัศจรรย์ต่างๆมากมายนะนะครับเข้ามาบางคนก็รับโชคทันทีตั้งแต่วันแรกนะครับ บางคนก็ถูกหวยสี่งวดติดนะครับ บางคนก็งานใหญ่นะอย่างที่ให้ดูนะครับอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับนะที่บอกกล่าวเข้ามานะครับนะบางคนเนี่ยเกิดช้าเกิดเร็วนะครับเอาไปเนี่ยไม่ใช่ว่าหนึ่งเดือนจะต้องเกิดเท่าเขาหนึ่งวันจะต้องเกิดเท่าเขามันเหมือนกับพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนี่เป็นยันสายพุทธคุณอักขระเกี่ยวโยงกับศาสนานะครับการจะได้ถึงซึ่งความดีนะครับต่างๆเราต้องละนิวรณ์ห้าในการสวดบูชานะครับบางคนเนี่ยละนิวรณ์ห้าตั้งแต่ได้ไปก็มีโอกาสเกิดโชคต่างๆหลั่งไหลเข้ามานะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ระยะเวลามันบอกกล่าวกันแน่นอนไม่ได้แล้วแต่เหตุบุคคลนะครับนะต้องสวดไปเรื่อยๆสิ่งอัศจรรย์เสริมดวงท่านแน่นอนนะครับ